สวัสดีพี่น้อง
2
มื้อนี้มื้อที่เท่าใดแล้วนี่ มื้อที่สี่ มื้อที่สี่มานั่งอยู่ไสนี่
90 โอเค
บ้านนิ่งหน่อง ตีดตีดตีด
จ่ายเติมเท่าไหร่
เติม 300 ตามที่มันบอก
เติม ตามมันบอกเฮา มาแล้วครับ คุณพี่เฮาก็มาแล้วครับ แก๊งกระเป๋าตังครับ แก๊งเป๋าตังเป๋าตุงบ่ มาอยู่นี่สี่มื้อแล้ว
เอ้า
มาสี่มื้อนี่แล้ว บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
ค่านั่น
หักค่าหยัง 20 บาท
เฮ็ดหยังมันเป็นจังซั่นล่ะ
บ่แม่น แสดงว่าตะกี้เรา
เราเงินติดลบเขา
ติดลบเขาไว้
ติดลบเขาไว้ แม่น
เติมอีก 350 เด้อ
แม่หยัง
มาแล้วครับ มารอเฮ็ดเป๋าตัง มึงดูพี่น้อง เสบียง กินอยู่นี่สี่มื้อแล้วนี่ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่ห้าแล้วนี่ เงินยังบ่ทันได้อยู่ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าหาแดกปอดมันโพด
โอ้ย อย่าพูดไม่เพราะ
เออ เบิ่งดู เบิ่งดู
อย่าพูดไม่เพราะ
เฮ็ดยากยากเด้อ ไอ้ข่อยละนายหลาย เบิ่งดู
อย่าพูดไม่
หากินมันเอ้ย มึงดู
350
ข่อยสิได้เอากระเป๋ามาใส่แล้วนี่ มึงดู ข่อยเตรียมกระเป๋ามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะว่าสิเฮ็ดกระเป๋าตุงให้มันง่ายๆ มันละบ่ง่ายเด้อพี่น้อง
เวลาพี่ให้ตัวซื้ออันนี้
มันสิให้ มันก็บ่ให้
มันสิให้ มันก็บ่ให้เลย
ยูทูบเบอร์
โอ้ย ข่อยละเมื่อยหลายเอื้อย มันสิโอนเข้าบัญชีเฮา มันก็บ่โอนเด้ มันเฮ็ดให้เฮายากออกบ้านอยู่นี่ โอ้ย พากันออกบ้านโพด ออกบ้านโพด
ก็สิได้ออก
มื้ออื่นก็สิได้ออกอีก จักสิได้เงินมื้อใดบุนี่ โอ้ย
มื้ออื่นจะไปไหน
มื้ออื่นก็มานี่ไง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
พรุ่งนี้ว่าจะมานี่เหรออ๋อ
จ้า
มาทำบุญ
มาทำบุญค่ะพรุ่งนี้
ของหวานไปแล้วเด้ 300 แล้วเด้
ของหวาน
เอาเฮ็ดแจ่วได้เหรอ
พี่วันทำแจ่ว
เฮ็ดปลาแล้วเด้
ทำปลาแล้วใช่ไหม
ไอ้น้องมันก็เฮ็ดแห้งไประยะเวลา
นี่ไง นี่ไง กินอาหารนะคะ มื้อนี้มารอกระเป๋าตังค์ค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู น่าสงสารบ่แต่ละคน
คนสวยกินข้าวเหนียวนะคะ
จ้า คนสวยกินข้าวเหนียว
ส้มตำ ตำ
ค่ะ มารอทำเป๋าตังค่ะ
ถั่วค่ะ ตำถั่ว
เป๋าตัง
น่ากินมากเลย ตอนแรกสั่งส้มตำแล้ว 50 บาทเลย
นี่มัน
เห็นเขาตำ
มันสว่างหน่อย
เขาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
โอเค
พี่น้องมันก็มากินตำถั่วอยู่ซึ่ง
เป๋าตังนะคะ มารอเป๋าตัง แต่ว่าจ่ายนี่หมดไปหลายกว่าเป๋าตังแล้วพี่น้อง เบิ่งดู กินสี่มื้อหมดไปแล้ว 5,000 แล้วพี่น้อง เป๋าตังยังบ่ทันได้อยู่ ดูเตรียมกระต่ามา เบิ่งดู เบิ่งดู ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ข่อยเตรียมอุปกรณ์มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดเป๋าตัง
ใครกินผักบ้างเนี่ย
โอ้ย สิโอนเขาง่ายๆก็บ่โอน
ต้อยกินผักปะ
ไม่จ้ะ
เป็นหนอนทุกคน
สิโอนกันง่ายๆ ให้ข่อยได้ง่ายๆแน่ก็บ่
ขอซิมหน่อยนะ
โอ้ย จะแม่นยาก จะแม่นนั่น เอา ทำการเป๋าตังนั่นเด้ ผู้เฮ็ดเป๋าตัง โอ้ย โอ้ย ยังบ่ทันได้อยู่
สั่งไอที่
สั่งนี่สั่งได้บ่เด้ ลองดูพุ่นน่ะ เอา มีไข่ มื้อนี้กินแบบยาจกละซุมเฮา แต่ว่าก็แซ่บ
ปลาโถ ลาซ่ากินแล้วนี่เด้อ
เบิ่งดู เบิ่งดู มื้อ
ตำบักถั่ว
เบิ่งมื้อนั้นจักอย่าง อยู่ในสวนห้าอย่างหกอย่าง
เออ มื้ออื่นก็อีก
มื้ออื่นนี่ย่านได้กินแจ่ว
เออ มื้ออื่น
โอ้ย นี่แหละของ
เป๋าตัง เป๋าตังบ่ทันเข้า
เออ
เป๋าตังบ่ทันเข้าเลยเบิ่งดู โอ้ สงสารเจ้าของเด้ มื้อที่ห้านี่คิดว่าสิเข้าบ่น้อ มื้ออื่นมื้อแลงนี่ให้โชคดีซุคนเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าแต่มันผ่าน 18 ให้มันเข้าพร้อมเขาหั่นละ
18 ให้จังใดก็ให้เข้าพร้อมเขาเด้อ
มื้อนี้เดี๋ยวสิเข้า
เออ มื้อนี้ล่ะเข้าสู่ผู้สู่คนเฮา
เดี๋ยวตอนแรกมาเพิ่นบ่ปักให้นะ
รอเป๋าตังนะคะนะ รอเป๋าตังดูอาหารกิน รอเป๋าตังเด้อ เอาให้ผ่านทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอาผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งดูพุ่นน่ะ
เอฟซีผู้ใดก็ได้
ผู้ใด เออ เอฟซีก็
น้ำพาไปได้อาบ
เออ เอฟซีก็ให้เบิ่งดูเบื้องหลังผู้เฮ็ดเป๋าตัง เอฟซีทุกคนก็ให้ผ่านเด้อค่ะ กระเป๋าตังเนาะ ทางที่ดีก็โอนเข้าบัญชีโลดเด้อค่ะเด้อ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
ทำไมไม่ทำแบบโอนเข้าบัญชีเลยล่ะคะ
เนี่ยก็
ไม่ยุ่งยาก
นี่แหละ เดี๋ยวยายต้อยจะเข้าไปในสภาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบอยู่นะคะ แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะ ดูสิคะ ดูท่าทุบ ดูท่าทุบไข่
เดี๋ยวโดนเท